สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ของชุมชนนะคะ และการเผาของ Binance ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ช่วงนี้ก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ในเรื่องของ DoKwon อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็มีการคาดการณ์ว่าตอนนี้ DoKwon ออกมาจากเรือนจำแล้วจะมีปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆ ราคา Luna ในอนาคตหรือไม่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูค่ะนะคะก่อนที่จะไปติดตามนะคะหากพูดถึงราคาจุดเก็บของหรือการกล่าวของชุมชนตรงนี้ ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณเป็นของตัวเองนะคะก่อนจะตัดสินใจลงทุนอย่าลืม สาม ข้อเสมอคือความรู้ความเสี่ยงนะคะและข่าวเราไปเริ่มดูจากสภาพตลาดกันค่ะ วันนี้ Bitcoin ก็ไปแตะที่ สามหมื่นห้าพัน อีกครั้งนะคะ ตอนนี้ตลาดเขียวขจีนะคะ ดูสดใสเชียวนะคะ ก็มีหลักมีบางส่วนก็แดงบ้างประปรายนะคะ ตอนนี้ราคาล่าสุดของ Bitcoin ค่ะวันนี้นะคะวิ่งไปนะคะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าค่ะ เกือบที่จะทะลุนะคะ เกือบที่จะทะลุ สามหมื่นหกพัน นะคะในส่วนของกระดานเทรดในของนะคะของอเมริกาดิฉันก็ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ดูเลยนะคะว่าทะลุหรือไม่นะคะ แต่ถ้าเป็นของ CoinMarketCap ค่ะ ก็ปรากฏว่า CoinMarketCap นะคะ เกือบที่จะทะลุ สามหมื่นหกพัน นะคะ จะไปที่ สามหมื่นหกพัน แต่ไม่ถึงดีค่ะนะคะสำหรับ Bitcoin นะคะ มาดูราคาการเทรดในส่วนของ Binance สักเล็กน้อยค่ะตอนนี้ค่ะนะคะในส่วนของ Bitcoin ค่ะ โอ้โหดิฉันก็เพิ่งจะเปิดดูพอร์ตนะคะคริปโตในอเมริกาของดิฉันค่ะบวกทุกเหรียญเลยนะคะตอนนี้ค่ะตลาดถือว่าเป็นในทางเชิงบวกๆนะคะ วันนี้ค่ะราคาเนี่ยของ Bitcoin ค่ะราคาสูงสุดนะคะเป็นราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าเก้า ค่ะของกระดานเทรด Binance นะคะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอัตราสูงสุดในวันนี้ค่ะนะคะดิฉันกำลังจะดูในกระดานของนะคะในอเมริกาค่ะของ Coinbase นั่นเอง Coinbase ราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ถือว่าบวกอยู่นะคะอ่ะราคาสูงสุดวันนี้ค่ะ โอ้โหใกล้เคียงกันเลยนะคะนะคะใกล้เคียงกันเลยนะคะ ในกระดานเทรดอเมริกาก็ประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้า กว่า เก้าร้อยเก้าสิบ กว่าเช่นเดียวกันค่ะ ราคาใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ได้ต่างกันมากสำหรับ Bitcoin นะคะนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ราคา Bitcoin ล่าสุดค่ะต้องดูนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่โซนเอเชียแล้วจะมีการไต่นะคะ Bitcoin ทะลุ สามหมื่นห้าพัน ไปที่ สามหมื่นหกพัน สำเร็จหรือไม่นะคะต้องจับตาดูค่ะในส่วนของ Bitcoin จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงสร้างสีสันหรือไม่อย่างไรนะคะในเรื่องของ Bitcoin ค่ะต้องจับตาดูต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของ Luna Classic กันบ้างค่ะ Luna Classic ก็ยังคงอยู่ใน top สองร้อย อยู่นะคะ ราคาล่าสุดของ Luna Classic ค่ะนะคะ ราคานะคะ ณ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ หกห้าสี่ นะคะ ปริมาณการเทรดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกหก ล้านนะคะ ลำดับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด มูลค่าตลาด สามร้อยแปดสิบหกจุดห้าสอง ล้านนะคะ อ่ะ Luna พยายามที่จะบีบคนให้ออกจากตลาดนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นได้จากแรงที่หลุดมาแล้ว เม็ดเงินเนี่ยนะคะ ก็ลดลงนะคะ ฉะนั้นนี่คือนะคะ ปลาวาฬตัวใหญ่ๆค่ะ กำลังบีบคนให้ออกจากตลาดนะคะ ฉะนั้นนะคะ อ่ะ นักลงทุนส่วนใหญ่ค่ะ ก็น่าว่านะคะ น่าจะออกจากตลาดไปนะคะ ก็นะคะดิฉันก็สังเกตดูจากเพื่อนๆนะคะ ที่เมื่อก่อนเคยทำข่าวก็หายไปกันเยอะนะคะ และก็ดูจากเพื่อนๆที่ติดตามดิฉันค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็บอกดิฉันไว้ว่า คุณอมรรัตน์เดียงผมไปก่อน บ๊ายบาย ผมขายแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ มันก็จะมีคนส่วนหนึ่งไปนะคะ ขายเอาทุนก็ดีค่ะ ขายเอากำไรก็ดีค่ะ แล้วแต่ลักษณะการลงทุนของเรานะคะ มาดูในส่วนของกระดานเทรด ของใบนะคะ ของไทยเราบ้างค่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กระดานกระดานเทรดของไทยเราตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในทรงกรอบสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ ออกข้างนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมออกข้าง ตอนนี้น่าจะพักตัวนะ ดิฉันเชื่อว่าในกรอบนี้ค่ะ น่าจะพักตัวเป็นเดือนค่ะนะคะ น่าจะเข้าสองเดือน เดือนนี้อีกหนึ่งเดือนนะคะ เชื่อว่านะคะ ลูน่าน่าจะพักเป็นเดือนนะคะ นะคะ บางครั้งก็อาจจะ สองถึงสาม เดือนได้นะคะ สำหรับ Luna Classic นะคะ มาดูต่อค่ะนะคะ มาในเรื่องของอารมณ์นักลงทุนบ้างค่ะ ในส่วนของ Bitcoin ตอนนี้อารมณ์ก็พุ่งขึ้นมาแล้วนะคะ มาที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ เจ็ดสิบสอง แล้วนะคะ อ่ะ นะคะ นอกจากนี้ค่ะ มาดูในเรื่องของข่าวดู เล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ก็มีข่าว DoKwon ออกมาว่าออกจากเรือนจำแล้วนะคะ ก็มีการคาดการณ์ของชุมชนค่อนข้างเยอะทวิตและแบ่งปันกันเยอะ อย่างท่านนี้ก็บอกว่า Terraform Labs ค่ะ Terraform Labs ผู้ก่อตั้งนะคะ DoKwon ได้รับการปล่อยตัวจากคุมขังนะคะ ทำให้เกิดความคาดหวังว่าราคาโทเค็น Terra Classic จะพุ่งสูงขึ้น การกลับมาของ DoKwon อาจช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นของนักลงทุนและความเชื่อมั่นของตลาดนะคะ หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องดูต่อไปนะคะค่ะนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังคงต้องระมัดระวังค่ะ เพราะยังมีความผันผวนของตลาดอยู่นะคะ ฉะนั้นเราเห็นข่าวออกมาในเชิงบวกก็อย่าไปชะล่าใจเห็นเขียวขจีแล้ววิ่งนะคะ วิ่งเข้าไปซื้อค่ะ มันก็เสี่ยงนั่นเองนะคะ มาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนะคะ ในเรื่องของ Pay นะคะ PayPal นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเรื่องของนะคะ การให้บริการทางการเงินค่ะนะคะ ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในอเมริกานะคะ แล้วก็มีสำนักนะคะ สาขาหรือสำนักที่จดทะเบียนอยู่ในประเทศนะคะ อ่า ยู เค นะคะ ตอนนี้ค่ะ เขาได้ไปยื่นขอใบอนุญาตนะคะ เพื่อ อ่า ขออนุญาตในการให้บริการในเรื่องของ Bitcoin ตอนนี้ได้รับอนุญาตแล้วนะคะ นี่ก็เป็นข่าว ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีๆนะคะ ที่นะคะภาย Pay นะคะ เอ่อ PayPal นะคะ ได้รับใบอนุญาตในเรื่องของ ยู เค นะคะ ที่สามารถให้บริการในเรื่องของ Bitcoin ได้นะคะ น่าจะสร้างสีสันนะ หรือมีนักลงทุนใหม่ๆมากขึ้นนะคะ เพราะ PiPay เนี่ยเป็นบริษัทผู้ให้บริการนะคะ ที่สามารถใช้กระเป๋าเงิน PiPay เนี่ยนะคะ ไปซื้อนะคะสินค้าต่างๆได้นะ อย่างดิฉันเองก็มี PiPay นะคะ เป๋ามีทั้งของไทยและอเมริกาค่ะ ก็ใช้ PiPay นะคะ ในการซื้อสินค้าซื้อนะคะบริการต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตได้นั่นเอง ฉะนั้นอนาคตค่ะนะ PiPay น่าจะมีการให้บริการ Bitcoin นะคะ ในการซื้อสินค้าบริการต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะค่ะ ในส่วนของอเมริกาน่าจะยังไม่ได้รับใบอนุญาตอะไรนะคะนะค่ะเพราะใบอนุญาตอเมริกาน่าจะยังไม่ให้ใช้แทนเงินอ่าแต่ถ้าเป็นลักษณะของคูปองนะไปแลกแทนเงินดอลลาร์อีกทีอย่างนั้นสามารถทำได้นะมาดูต่อค่ะนะคะในส่วนของ Bitcoin อ่าบริษัทที่ชนะนะคะชนะนะที่มีการฟ้องนะคะกลตไปนะคะชนะตอนนี้ค่ะรายการที่ศาลสั่งนะคะศาลสั่งกลตให้ลิสต์รายการของเขาหรือขึ้นทะเบียนเขานะในการเตรียมออกใบอนุญาตตอนนี้ค่ะรายการของเขาค่ะนะคะก็ขึ้นมาอยู่ในรายการนะคะเตรียมออกใบอนุญาตในส่วนของนะคะ ดี ที ซี ซี แล้วนะคะในส่วนของการจดทะเบียนนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่นะคะมีข้อมูลเหล่านี้ค่ะอยู่ในเรื่องของการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไว้นะคะก็เป็นการสร้างสีสันนะคะอนาคตน่าจะเราคงจะได้เห็นกับคิงนะคะในภาพใหญ่ของตลาดกันค่ะมาดูในส่วนของข่าวของ Luna Classic กันค่ะนะคะท่านนี้ก็แบ่งปันอีกผลกระทบระยะยาวการเผาราคาโทเค็นยังคงไม่แน่นอนนะคะสำหรับ Luna Classic และ ยู เอส ที ซี นะคะเราจะเห็นว่าราคาการเผานะคะยังคงนะคะไม่นะคะแน่นอนยอดไม่สูงเท่าไหร่นะคะอย่าง Binance เผาในวันนี้ค่ะก็ปรากฏยอดก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะสำหรับการเผาเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะการ burn นะคะการ burn ของ ยู เอส ที ซี ควบคู่ไปกับ Luna อาจส่งผลในเชิงบวกต่อ Terra นะคะสเต็ประบบนั่นเองลดอุปทานและเพิ่มมูลค่าโทเค็นได้นะคะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะนะคะมาดูต่อนะคะอ่าท่านนี้ก็มีการแบ่งปันข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับ Luna Classic Binance ได้เผาโทเค็นไปแล้วนะคะเจ็ดร้อยหกสิบค่ะนะคะเผาไปทั้งหมดนะคะเจ็ดร้อยหกสิบล้าน Luna ในชุดที่สิบห้านะคะทำให้จำนวนโทเค็นนะคะที่ถูกเผาทั้งหมดอยู่ที่สี่สิบพันล้านนะคะ Luna Classic นะคะว่าแคมเปญ burn นี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มมูลค่าของโทเค็น Luna โดยการลดปริมาณการหมุนเวียนของโทเค็นนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะแม้จะน้อยหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ยังมีให้เผาให้ให้ burn ได้ทุกเดือนนะคะมาดูข่าวนี้ต่อกับข่าวนี้นะท่านนี้ก็พูดถึงนะคะว่า process นะคะในเรื่องของ Binance และการ burn ของ Luna Classic ก็ต้อง ดูต่อไปใน process ต่อไปนะคะ มาดูในเรื่องของข่าวนี้กันบ้างค่ะ ข่าวนี้พูดถึงนะคะในนามของ Terra Classic นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของชุมชนแบ่งปันในเรื่องของ Binance Burn นะคะ ยอดของ Binance Burn นะคะ ในยอดของ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านลูน่านะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการ burn ในการที่เกิดขึ้นซ้ำนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เพราะ Binance จะมีการ burn ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ด้านความโปร่งใสด้านล่างนะคะ ที เอ็กซ์ นะคะ Hash นะคะสำหรับ Binance รายเดือนนะคะ ค่ะคุณรู้หรือไม่ Binance นะคะเป็นนะคะ partner ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Luna โดยมีโทเค็นทั้งหมดนะคะสามนะคะสามสิบเก้านะคะสามสิบเก้านะคะสาม สามนะคะสาม สามหมื่นเก้าพันนะคะสามหมื่นเก้าพันนะคะอ่า billion โทเค็นจำนวนหมุนเวียนนะคะนี่คือที่อยู่กระเป๋าเงินของพวกเขาที่สะท้อนถึงรอบนะคะรอยไหม้นะคะรอยไหม้นะคะมาสนับสนุนนะคะท่านนี้ก็ ประมาณนะคะการอวยกันนะคะยกย่อง Binance ในการ burn นั่นเองนะคะมาดูข่าวนี้ต่อท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันยอดสะสมการ burn ของ Binance นะคะเจ็ดร้อยหกสิบนะคะคิดเป็นดอลลาร์ก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะเปอร์ดอลลาร์นั่นเองนะคะโดยนะคะยอด ณตอนนี้ค่ะก็ทำให้นะคะ supply Luna อยู่ที่ หกจุดแปด ล้าน ค่ะโทเค็น Luna นะคะยอด burn รวมสะสมก็ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบสามนะคะประมาณนี้นะคะในยอดของการ burn ของนะคะในช่วงวันที่หนึ่งค่ะส่วนท่านนี้ค่ะนะคะเป็นการแจ้งประกาศข่าวนะคะอดีตท่านนี้ค่ะเคยเป็น node ตรวจสอบของ Luna Classic ตอนนี้ค่ะเขานะคะได้ยกเลิกการเป็น node เรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นเขาจะมาในฐานะชุมชนเท่านั้นนะคะในการออกข่าวอะไรจะไม่เกี่ยวกับการเป็น node ตรวจสอบใดๆนะคะ นะคะฉะนั้น node ต่างๆค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะในช่วงต้นปีค่ะก็มีนะคะพวก node กลุ่มเหล่านี้ค่ะก็ค่อนข้างมีบทบาทในการจูงนะคะจูงอะไรจูงราคาจูงการ จูงการโหวตต่างๆค่ะก็ทำให้สร้างสีสันมีทั้งบวกและลบสร้างกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มนะคะเราจะเห็นนะคะเพราะดิฉันทำข่าวมาจะเห็นการ ค่ะมีการโต้เถียงกันนะคะและก็สร้างกันเป็นนะคะเป็นกลุ่มคนนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะก็ถือว่านะคะผู้มีอิทธิพลโซเชียลมีเดียก็หายไปหนึ่งคนนะคะในเรื่องของการนะคะ node สร้างอิทธิพลต่างๆแต่เขายังอยู่นะคะเขายังคงอยู่แต่อยู่ในฐานะนักลงทุนนะคะเขาบอกว่าเป็นนะคะเป็นการวิ่งที่ยอดเยี่ยมและฉันชอบสิ่งที่ฉันนะคะที่เราสร้างขึ้นด้วยการเผาไหม้นะคะก็ยังคงทำอยู่คืออะไรคือการรณรงค์การเผานะคะสร้างชุมชนนะคะโปรเจกต์ต่างๆนะคะก็ยังคงติดตามโปรเจกต์ Luna Classic อยู่นะคะก็ทำในฐานะนักลงทุนนั่นเองนะคะแต่ไม่ได้ทำในฐานะ node แล้วนะคะสมัยก่อนก็จะมักจะทำในฐานะ node ดิฉันเชื่อว่านะคะคงจะเป็น node แล้วนะคะเจอปัญหาขาดทุนหรือเปล่า คงจะขาดทุนหรือรับภาระไม่ไหวนะคะ อ่า เพราะราคา Luna เนี่ยก็ร่วงอย่างต่อเนื่องนั่นเองก็คงจะทิ้งขายนะคะ หรือถอนออกมามาก่อนแล้วนะคะ มาดูต่อค่ะนะคะ อ่า ท่านนี้ก็มาสรุปในเรื่องของการ burn การเผาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Luna Classic นะคะ ยอด burn นะคะยอด supply ของ Luna Classic ค่ะ ยอดสะสมอยู่ที่ หกจุดแปด ล้านล้านโทเค็นนะคะ เผาสะสมอยู่ที่นะคะ เป็นการเผานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ เก้า ล้านนะคะ และ ยู เอส ที ซี ค่ะนะคะ supply อยู่ที่ เก้า นะคะ เก้าจุดเจ็ด พันล้านนะคะ และมียอดนะคะการ burn ก็ สี่ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ เรื่องในส่วนของ Staking ค่ะ ปรากฏว่าเขียวนะคะ บวกขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านโทเค็นเลยนะคะ คิดเป็นนะคะยอด Staking นะคะ สิบห้าจุดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามหก นะคะ ล้านล้านโทเค็นนะคะสำหรับยอด burn สะสมตอนนี้ค่ะ ค่ะ มาดูข่าวอื่นต่อค่ะ มาปิดท้ายด้วยการกาวๆนะคะ ปิดท้ายนะคะ ท่านนี้ก็มาในเชิงกาวๆของ Luna จะไปแตะค่ะที่ หนึ่ง ดอลลาร์ได้หรือไม่จะบวกที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ เป็นการกาวนะคะ บอกก่อนเนาะ เข้านะคะ Luna เฮพุ่งกระทิงนะคะ รีเป๊กนะคะ พา Luna ไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ กาวนะคะ เป็นเน้นนะคะ กาวคลิปนี้ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนนะคะ จะบวกพา Luna ไปที่ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่นะคะ มาก็มาในเชิงนะคะของท่านนี้ค่ะ กดไลค์นะคะ นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ให้เขาก็แล้วกันเนาะนะคะ สำหรับข่าว Luna คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ดิฉันจะอ่านข่าวของ Shiba Inu ต่อเลยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะทำข่าวนะคะสองเรื่องนะคะ ติดต่อกันไปเลยค่ะนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็จะมีข่าว shiba อยู่ด้วยนะคะ สำหรับ shiba ค่ะนะคะ ก็นะคะในวันนี้ค่ะ shiba ก็ยังคงนะคะเป็นข่าวทั่วไปนะคะ ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะคะสำหรับ shiba ไปดูราคาของ shiba สักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ shiba ค่ะ ในส่วนของราคา shiba ค่ะ ในส่วนของ shiba ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าบวกอยู่นะคะ แต่ยังบวกไม่แรงค่ะนะคะ ยังบวกไม่แรงเท่าไหร่นะคะสำหรับ shiba แรงยังคงอยู่ที่ สิบแปด ค่ะนะคะ สิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดศูนย์เจ็ด นะคะ ลำดับที่ สิบแปด มูลค่าตลาดนะคะ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหก billion ค่ะนะคะ ปริมาณการเทรดค่ะ อยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าจุดแปดสี่ นะคะ นี่ก็คือราคาล่าสุดของ shiba ค่ะ เรามาดูข่าวแรกของ shiba โดดครั้งใหญ่ถึง เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ ในการวัดชิบะนะคะ ตลาดกระทิงกำลังจะมาหรือไม่นะคะ อัตราการเผาไหม้ของชิบะเพิ่มขึ้น เจ็ดพันสี่ร้อย ในช่วง ยี่สิบสี่ นะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้ชิบะมูลค่า สามร้อยหกสิบเก้า ล้านนะคะ ชิบะถูกถอนออกจากการหมุนเวียนจุดประสงค์โปรแกรม burn คือการลดอุปทานนะคะ Shibarium Layer สองค่ะ ที่เปิดตัวในเดือนสิงหาคมนะคะ รับความสนใจนะคะ มีการทำธุรกรรมนะคะถึง สามจุดห้า ล้านรายการและ หนึ่งจุดสาม ล้านบล็อก อ่า มีมคอยน์ยอดนิยม shiba ยังคงนะคะเพิ่มเห็นพบเห็นการหมุนเวียนของอุปทานจำนวนมากที่สุดหลายนะคะทำลายนะคะจากข้อมูล shiba นะคะ Burn นะคะระบุว่าอัตราการเผาไหม้ของ shiba นะคะได้พุ่งสูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งหมายความว่านะคะมากกว่า สามร้อยหกสิบเก้า ล้านรายการถูกส่งไปยังที่อยู่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้สินทรัพย์รวมที่ถูกลบออกจากหมุนเวียนนะคะรวมแล้วอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ค่ะล้านนะคะโปรแกรมการนะคะนี่ก็คือข่าวเรื่องของการ burn การเผาค่ะค่ะสำหรับ Shiba Inu นะคะค่ะงั้นเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะวันนี้จะมาแบบข่าวสั้นๆค่ะข่าวนี้ก็ยังคงเป็นข่าวเรื่องการ burn การเผาเช่นเดียวกัน shiba พิมพ์อัตราการเผาไหม้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ shiba มากกว่า สิบสอง ล้านไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วในการเคลื่อนไหวสภาวะเงินฝืดครั้งแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ shiba ค่ะกำลังมีโมเมนตัมเพิ่มขึ้นเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับ การวัดอัตราการเผาไหม้หลังจากบันทึกลดลงนะคะรายวันต่ำลงนะคะต่ำสุดในรอบหลายสัปดาห์ของข้อมูลนะคะ shiba Burn เผยให้เห็นว่ามีการส่ง shiba จำนวน สิบสอง ล้านรายการไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วนะคะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะตัวเลขที่แสดงการเติบโต หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ จากการนะคะระดับก่อนหน้านี้ด้วยการกระโดด นี้ของ shiba กำลังคืนสถานะเป็นโปรโตคอลภาวะเงินฝืดนะคะอ่ะนะคะจากตัวเลข shiba Burn นั่นเองนะคะก็มาจากตัวเลขการ burn อัตราราคาล่าสุดนะคะก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ตัว เจ็ดหกเจ็ดหก ลดลง สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะและนี่ก็คือข้อมูลข่าวนี้ค่ะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึง shiba On-chain นะคะ flow พุ่งสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่คือสิ่งที่ขับเคลื่อนนะคะค่ะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ shiba ได้เห็นการเคลื่อนไหวของโทเค็นสำคัญนะคะสกุลเงินดิจิตอลในมิมนะมินสุนัข shiba ได้รับความสนใจอย่างมากจากข้อมูลนะคะของ Into the Block นะคะ shiba แสดงการเคลื่อนไหวนะคะเข้าของนะคะ อ่ะนะคะเข้าของของโครงการค่ะนะคะอ่านะในการไหลเพิ่มถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ ที่ติดตามเงินทุนที่เข้าสู่ที่อยู่ของปลาวาฬหรือผู้ถือครองรายใหญ่ค่ะนะคะการเพิ่มขึ้นของการไหลนะคะเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่มักจะบ่งบอกถึงหนึ่งในสองสิ่งนะคะประการแรกคือคือกิจกรรมการซื้อที่แข็งแกร่งนะอาจเกิดขึ้นนะคะกรณีนี้อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากผู้ถือครองรายใหญ่นะคะซื้อจากการแลกเปลี่ยนนะคะแบบรวมศูนย์จากนั้นจึงโอนการซื้อไปยังห้องเย็นนะคะประการที่สองการไหลเข้านะคะของผู้ถือรายใหญ่ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอาจชี้ไปที่ราคาสุดเนื่องจากที่อยู่ของวาฬมีแนวโน้มที่จะซื้อในปริมาณมหาศาลจากการแก้ไขที่สำคัญ ราคาล่าสุดนะคะ ลดลง สองจุดหกศูนย์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ นี่ก็คือราคาล่าสุดของ shiba Inu ฉะนั้นในกระเป๋าเงินนะคะของน่าจะเป็นของประวาน สี่จุดนะคะ สี่ล้านล้านนะคะของ shiba นะถูกมีการโอนย้ายในช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาค่ะไปดูข่าวสุดท้ายของ shiba กันค่ะ ข่าวนี้ค่ะ shiba เปิดตัวบริการนะคะในเรื่องของ shiba นะคะบน shiba การสร้างนะคะ shiba นะคะใน Identity นะคะด้วยการเปิดตัวบริการนะคะที่ เอ็น เอส นะคะบนบล็อกเชนนะคะ Shibarium ยอดนิยมนะคะคุซามะหัวหน้าผู้พัฒนานะคะได้เปิดเผยฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะคะในบล็อกโพสต์คุนะคะคุซามะประกาศว่าทีมพัฒนาที่อยู่เบื้องหลังระบบนิเวศ shiba ได้เปิดตัว shiba นะคะ Name Service นะคะ เอ็น เอส เอ็น บนเครือข่าย Shibarium นะตามคำบอกเล่าของคุซามะการเพิ่มนะคะการเปิดตัวของ เอส เอ็น เอส นะคะถือเป็นก้าวแรกสู่การพัฒนา shiba นะคะว่า Identity นะคะที่หลายคนตั้งตารอคอยฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ที่ชื่นชอบ shiba เป็นเจ้าของและควบคุมข้อมูลประจำตัวดิจิตอลของพวกเขานะคะคุณสมบัติ Social Media Work โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณลักษณะของ N เอส เอ็น เอส จะช่วยให้ผู้ใช้ Shibarium นะคะมีที่อยู่ที่มนุษย์นะคะสามารถอ่านได้แทนที่จะเป็นที่อยู่ซับซ้อนนะคะซึ่งมีลำดับของตัวเลขและตัวอักษรด้วย เอส เอ็น เอส ผู้สามารถอธิบายว่าผู้ใช้สามารถส่งสินทรัพย์คริปโตให้เพื่อนได้อย่างง่ายดายค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ของ shiba ในเรื่ององค์ประกอบนะคะในความของโปรเจกต์นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องวิธีซื้อ shiba ที่ไม่ซ้ำใครนะคะแล้วก็ประกาศแจกรางวัล ห้าพัน ดอลลาร์นะคะนอกจากนี้สมาชิก shiba เน้นย้ำถึงความสำคัญ เอ็น เอ็น เอฟ N อ่า เอส เอ็น เอส ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะนี่ก็คือข้อมูลสำหรับข่าว shiba ที่มามาแจมกับข่าวของ Luna Classic นะคะดิฉันเห็นว่าวันนี้ข่าวก็ไม่ได้เยอะก็เลยรวมแพ็กเกจมาอยู่ในเดียวกันสำหรับการทำข่าวในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะคลิปนี้นะคะจะปิดท้ายนะคะด้วยคำเตือนนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนนะคะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุนค่ะบริหารความเสี่ยงเราค่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะนะคะวันนี้ก็มาทำข่าวดึกทุกวันเลยนะคะดึกในที่นี้คือดึกในประเทศอเมริกานะตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้ววันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ